สวัสดีค่ะน้องไอซ์วันนี้มาเชียร์ครูโต้งเนาะ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ มาเชียร์พี่โต้งหนังเรื่องพี่มากพระโขนง น่าดูมาก
บอกว่าหลายคนแซว
แซวสร้อยเพชร100 ล้าน
100 ล้านไหมคะ100 ล้านไหม
199 บาทค่ะ รวมตุ้มหูด้วยนะ ใช่
เป็นไงคะอยากดูไหมคะเรื่องนี้
อะไรนะคะ
น่าดูไหมหนังเรื่องนี้
น่าดูมาก ตลกมาก แล้วก็แบบน่าจะซึ้งมากอ่ะ ใช่ ตอนนี้เขากำลังมีโชว์อ่ะ น่าดูมากเลย แค่ดูแค่โชว์อะไรอย่างเงี้ย
น่าจะฮาเนาะ
แน่นอนค่ะ
ถามถึงหลังจากมินิคอนเสิร์ตเป็นไงบ้างคะ
หลังจากมินิคอนเสิร์ตก็กระแสตอบรับดีมาก อยากจัดรอบสอง แล้วก็ตอนนี้กำลังมีคอนคู่ ก็แบบกระแสดีมากเลย
ก่อนกูจะมีวันอาทิตย์นี้
อาทิตย์นี้31
หลายคนถามว่าจะมีฟงมีฟินไหมคะ
มีฟินไหมมีแน่นอน อยู่ที่ว่าจะมีน้อยมีมาก
เรียกว่า return เนาะ
ค่ะ return
เอ๊ะ return อะไรอ่ะ
return การมาร้องเพลงคู่กัน ใช่
ไม่ได้ร้องบนเวทีตอนนั้นเนาะ
ใช่
แง้มๆหน่อยค่ะเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ก็ต้องไปดู
เป็นยังไงบ้างเนาะ
อะไรนะคะ
จะเป็นยังไงบ้าง
ใช่ ก็ต้องไปดูว่าจะเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าคอนเนี้ยแบบทุ่มเทเต็มที่ซ้อมทุกวันเลยช่วงนี้
มินิคอนเสิร์ตหลายคนชมว่าแบบไอซ์ผอมลงสวย
ผอมลงค่ะ แต่ไม่รู้สวยขึ้นหรือเปล่า
ไปเขาสัดส่วนหรือทำอะไรมาไหมคะ
อันนี้ไม่ได้ลดเลย แต่ว่านอนน้อย นอนน้อยมากที่สุด
ก็เลยผอมลง
ใช่ แต่ว่าหลาย ๆ คนก็ว่าแบบดูแบบหน้าโลยๆไปอะไรช่วงเนี้ยคือแบบถึงผอมลง แต่ก็ดูแบบโทรมไปนิดนึง
ไม่หลอกได้อยู่
โทรมไปนิด
เซ็กซี่เซ็กซี่ค่ะเดี๋ยวฝากแฟนๆติดตามหน่อยวันที่31เนาะ
ก็ฝากแฟนๆ นะคะที่แบบว่ายังไม่รู้ว่าวันอาทิตย์นี้จะไปทำอะไรที่ไหนนะคะ ก็เชิญชวนมาดูคอนเสิร์ตไอโซนะคะ วันที่ 31 ที่ร้านห้องสมุดซอยมหาดไทยเวลา 3 โมงค่ะ
แถวบ้านเราเลย
ใช่ พี่แจ็คก็ไป
ไปเชียร์นะ
ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ